It's that time of year ต้องมาจ่ายภาษี income tax ไม่รู้จ่ายเท่าไหร่ปีนี้
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ สามีกบเพิ่งกลับมานะคะ ก็ เออเป็น ไปทำ income tax นะคะ ทุกคนก็คือภาษีนะคะ จ่ายภาษีทุกๆปีนะคะ ในบุคคลที่ทำงานแล้วมีรายได้นะคะทุกคนก็เหมือนบ้านเรากบขอโทษนะคะ ที่ผ้าห่มกบมันหนาวอยู่ตรงเอาประมาณไว้ตรงก็คืออาทิตย์นี้พวกเราไม่ได้ไปไหนกันนะคะ ทุกคนก็คือนัดทำภาษีนะทุกคนทำ income tax ก็คือภาษีจ่ายภาษี นั่นแหละค่ะ ทุกคนจ๋าก็ ก็นัดเขาสิบโมงเช้านะคะ ทุกคนสามีกบไปเร็ว สามีกบไปเร็วหน่อย เร็วก็ประมาณสิบนาทีก่อนสิบโมงนะคะ แต่เขาก็ทำเร็วมากนะ เพราะว่าตอนนี้ สิบโมงนะคะสิบโมงสี่สิบเก้านาที แต่ตอนที่สามีกบโทรมาก็คือประมาณทำเสร็จแล้วประมาณสิบโมงครึ่งนะคะ ทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าก็คือเรามีประวัติอะไรกับเขาแล้วนะคะ ทุกคนก็คือมันก็ง่าย มันก็ง่ายกับการที่ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ก็แค่ เราก็มีแบบเราก็เตรียมเอกสารนะคะเอกพวกทำงานนะคะ ก็คือปริ้นจากเอกสารต่างๆ ของคุณสามีว่ารายได้ปริ้นแบบว่าบริษัทที่สามีทำงานอยู่ เอากระดาษเขาก็จะส่งมาข้อมูลมาทุกปีอะไรแบบนี้ว่าเธอทำงานได้ปีนี้เท่านี้เท่านี้ก็เอากระดาษที่เขาทางบริษัทนะคะ ส่งมาให้เราก็ไปปริ้นนะคะ แล้วก็ของกบก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าของกบเนี่ยมัน YouTube ของกบเนี่ย ปีนี้อย่างที่กบบอกนะกบได้แค่สองร้อย สองร้อยกว่าเหรียญนะคะ ก็จริงๆแล้วมันยังไม่ถึงเกณฑ์ถ้าถ้าถ้า คิดว่าหกร้อยหรือเปล่า ขออภัยค่ะกบไม่แน่ใจนะ ก็คือมันไม่ถึงเกณฑ์ก็คือไม่ต้องเสียนะคะ แล้วก็สามีของกบเนี่ยก็คือ ทำ income tax เนี่ยเป็นสามีภรรยานะคะ ก็คือ ก็คือเอากบไปด้วยอะไรแบบเนี้ย วันนี้ปีนี้ก็ยอดที่ออกมานะคะ กบขออนุญาตใส่แว่นตานะ เพราะว่ากบสายตาแก่แล้วก็คือต้อง <laughs> พออายุมากนะทุกคนสายตาก็คือ เขาเรียกอะไรใกล้ๆมองไม่เห็นแต่มองเห็นไกลอะไรแบบนี้สายตายาวโอเค <laughs> ก็ ไปทำก็ก็ให้เอกสารแบบนี้มานะกลับมาเราจะมีแบบเอกสารให้เรานะ ค่าค่าทำนะคะ ปีนี้ ราคาเท่าเดิมหรือเปล่าคะคุณอำนาจ
มาขึ้นไปมั้ง
ราคาขึ้นไปนะคุณ ทุกคน
สี่สิบหก
นางบอกว่าประมาณประมาณห้าสิบหกสิบเหรียญนะทุกคน ก็คือราคาขึ้น เอาอย่างที่บอกนะกบมาจ้างเขาทำนะคะทุกคนไม่ได้ทำเองนะก็คืออย่างที่บอกเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือครอบครัวของเราเนี่ย คุณสาจะไม่ค่อยแบบเกี่ยวกับเอกสารนู่นนี่นั่นก็คืออยากจะช้านิดนึงนะก็คือ เลือกที่จะจ่ายเงินจ้างเขาทำนะทุกคน ก็คือเอกสารมันค่อนข้างที่จะเยอะคนที่เขาเคยทำอย่างลูกสามีอย่างที่กบเคยพูดไปนะลูกสามีนางก็กรอกเองนะคะทำเองกรอกเอง ก็ ทำเองได้จริงๆก็ทำไม่ยากถ้าทำ เห็นลูกชายบอกจริงๆแล้วก็ทำไม่ยากนะคะถ้าทำเคยทำแล้วมันก็จะถ้าเคยทำแล้วมันก็จะง่ายนะคะทุกปีก็จะทำทำง่ายนะแต่พอดีว่าสามีกบอ่ะนางเป็นคนที่แบบ นางจะไม่เอาอะไรมาปวดหัวของนางหรอกนางจะแบบอืมไม่เอาหรอกเลือกเอางี้ดีกว่าเลือกที่แบบสะดวกสบายของนางก็คือจ้างเขานั่นเองนะทุกคน แล้วก็ค่าทำปีนี้นะคะสามร้อยเก้าสิบแปดเหรียญนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยเก้าสิบแปดนะตอนที่กบไปส่งตังค์ให้แม่เนี่ยอยู่ที่เลท สามสิบสองนะ สาม เก้าแปด คูณ สาม สามเก้าแปดคูณสามสอง อยู่ที่นี่ค่ะ ราคาที่เราจ้างนะคะหมื่นสองหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหกบาทนะคะ จ้างเขานะคะ แล้วก็ ปีนี้ปีที่แล้วที่รักจำได้ไหมว่าที่รักจ่ายไปเท่าไหร่ค่าภาษีอ่ะ
สามร้อยสี่สิบมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษี
จำไม่ได้
ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะจ่ายเยอะกว่านี้นะปี
ห้าพันมั้ง
เออคิดว่าห้าพันอะ ประมาณห้าพันเหรียญอะทุกคน ก็ ประมาณห้าพันเหรียญนะปีที่แล้วเพราะว่าสามีกบทำงาน เอ่อ ทุกสามีกบทำงานไม่ได้เบรกเลยนะไม่ได้ ได้หยุดไหมที่แล้วปีที่แล้วทำเต็มปีใช่ปะ หรือไงกบไม่แน่ใจโอเคแต่ปีนี้นะคะโอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ กบความหมายของกบก็คือภาษีเนี่ยมันจะเป็นของปีที่แล้วนะคะทุกคนของปีที่แล้ว แล้วปีนี้เขาก็จะเอายอดของปีที่แล้วมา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 ทำสิพอสิ้นปีแล้วเราก็จะ มาจ่ายภาษีกบความหมายของของหนูก็คือปีปีนู้นอะที่เราจำได้ไหมตีปีที่พวกเราทำอะ
ทำอะไรธุรกิจ
ที่เราทำกี่เดือน
เจ็ดเดือนมั้งก็กลับไปทำที่สามที่เดือนที่สามที่สี่โคอะไรโควิด
เจ็ดเดือน อ๋อตอนนั้นเจอสถานการณ์โควิดเนาะ ประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนจ่ายไปห้าพันเหรียญเลยเหรออ้วน
อืมครับ
ปีนั้นจ่ายปีนั้นได้เงินเยอะกว่าเนาะ ใช่ไหมอ่ะปีนี้ก็คือทำกี่เดือน ห้าเดือนไหมหก
ไม่เหมือนกันเลยมั้ง
ไม่โน ตัวเอง
สี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนก็เจ็ดเดือนเจ็ดห้าสิบสองนะห้าเดือนไปไปทำแค่เจ็ดเดือน
เรากลับเมืองไทยห้าเดือนก็ทำงานเจ็ดเดือนภาษีมาดู ไอ้อยากไอ้อยาก แบบ คือยังไงอ่ะทุกคนคือทุกคนกบเข้าใจนะแบบกบเข้าใจความรู้สึกว่าทำงานได้เงินก็ต้องจ่ายภาษีแต่ภาษีที่เราจ่ายไปมันน่ามันก็เสียดายขอโทษนะคะอย่าดราม่ากบนะคือกบแอบเสียดายอ่ะคือปีที่แล้วกบทำมันห้าพันใช่ไหม แบบเราต้องเสียภาษีห้าพันอ่ะทุกคนห้าพันอ่ะมันก็เป็นแสนปะ ตีไปสักเอา ห้าพันก็แล้วกันนะ คูณสามสอง เนี่ยมันแสนหกแล้วอ่ะ อันปีที่แล้วใช่ไหมน่ะ
อะไร
อะไรเนี่ยมันแสน
เหนียว
มันแสนหกแล้วอ่ะทุกคนคิดดูสิมันก็แอบเสียดายเนาะ มันก็แอบเสียดายอ่ะทุกคน คือเขาเข้าใจนะว่ามันจะต้องเป็นอ่า ระบบระเบียบระบบระเบียบของเขานะแต่เราก็แอบเสียดายตั้งแสนกว่าเนาะ แล้วก็ปีนี้แทนแทนแทน ปีนี้ยอดที่ออกนะทุกคนจ๋า ไหนอะที่รัก
อะไร
ค่าภาษีอะ
ไม่ผมตัด
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่เยอะ
อยู่ในซองนี้นะทุกคน อยู่ตรงไหนอะคุณอำนาจมันมัน
เอาหน้าหน้าเลยมั้ง
หน้าแรกเหรอ
หน้าอะไรนะมีไม่สองพันนะ
มันเป็นบุ๊กมาโหคือมัน มันแบบนี้เลยนะทุกคนจ๋ามันแน่นมันมันหนาแบบนี้เลยนะทุกคนกระดาษแฟ้มที่เขาแบบทำให้นะกบต้องใส่แว่นตาอีกแล้ว อ่ะ ก็คือหน้าแรกคุณสามีบอกว่าหน้าแรก หน้าแรกไหนคะคุณอำนาจ นี่หรอ
ทำไหนมันเลย ไหนนะ
โอเคโอเค I got it
อ๋อ
โอเคโอเค นี่ค่ะก็คือเปิดมาแท่น อยู่ตรงนี้ชุบ ไม่อยากเห็นตัวเลขเลยอะ รู้สึกเห็นตัวเลขแล้วมัน <laughs> หนูสามารถเปิดอะไรได้บ้าง หนูสามารถโชว์อันนี้ได้ไหม
ฮะ
ได้ใช่ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะคุณอำนาจ ฮัลโหล
เจ๊
โอเค
ที่ไม่เอาอันนี้ออกแล้วเนี่ยมันปิดแล้วไม่ต้องซี่แล้ว
นี่ บล็อกนี่เหรอ โอเค
เออ
นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยอดที่ออกทัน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  นี่ค่ะ เห็นไหมตรงเขา นี่กระดาษวงกลมไว้น่ะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดเหรียญนะทุกคนจ๋า เรามาคูณกัน เดี๋ยว hold on สองพัน แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดคูณสามสอง ก็ไม่ ก็ยังเยอะอยู่ เกือบแสน เก้าหมื่นสองพัน เจ็ดร้อย สี่ถือว่าเยอะอยู่ แต่ลบด้วยแสนหกอ่ะ หน่วย สิบร้อยพันหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสน ก็ลบไปก็ ลบลดลงไปหกหมื่นเจ็ดนะทุกคน โอ้แมนไม่ใช่นะทุกคน อันนี้คือปีที่แล้วนะ ก็คือ มันไม่ใช่แสนหกสิทุกคน <laughs> อ่า มันห้าพันหกร้อยแปดสิบหกเหรียญห้าพันหกร้อยแปดสิบหกคูณสามสอง มันแสนแปดทุกคนปีที่แล้วแสนแปด อันนี้คือยอดปีที่แล้วคือแสนแปด แล้วยอดปีนี้ก็คือ สอง แปดเก้าเจ็ด คูณสามสอง เก้าหมื่นสองยอดที่แล้วแสนแปดยอดนี้เก้าหมื่นสอง โอ้ยทุกคนดูสิ เฮ้ย ปีที่แล้วแสนแปดปีนี้เก้าหมื่นสองต่างกันเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะแต่ที่ทุกคนจะเห็นนะเพราะว่าสามีพวกเราอะกลับเมืองไทยนะทุกคนพอพวกเรากลับเมืองไทยสามีก็ไม่ได้ทำงานพอไม่ได้ทำงานก็ไม่ ก็ไม่มีรายได้นะรายได้ก็เขาก็ภาษีมาจากรายได้ของพวกเรานะทุกคน ภาษีมาจากรายได้การทำงานของพวกเรานี่แหละเขาก็เอา เขาก็หักแต่หนูก็งงนะ คือแต่ว่าที่นี่เขาก็เป็นระบบระเบียบสมมุติว่าอ่าเขาหักยอด ที่รัก
Yeah.
ตอนที่รักทำงานบริษัทหนึ่งอ่ะเขาหักในเช็ค paycheck แต่ละ paycheck น่ะเขาหักเขาหัก insurance ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็หักอะไรอีก
Insurance ก็นี่ social income tax อะไรนี่แหละ
อ๋อเหรอเขาหักให้เลยเนาะแต่อันเนี้ยตัวเองทำแบบนี้ตัวเองต้องมาหักทำเองใช่ปะ
ครับ
อ๋อโอเค เอาแล้วแล้วแล้วเกี่ยวกับ ภาษีนี่มันคือภาษีนี่เขาเอาไปทำอะไรเขาเอาไปเป็นคนแก่เหรอยอดตอนที่ตัวเองทำงานตอนที่ตัวเองแก่เหรอ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ภาษีไม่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 โตไม่ติด income tax แต่ติดติดภาษีอะไรคนแก่นี่แหละจ่ายคนแก่
ภาษีที่เขาหักก็คือ หักไปไปเป็นเงินคนแก่นะทุกคนไปเป็นเงินเกษียณน่ะเงินคนที่ผู้สูงอายุอ่ะ เออแต่ว่า ทำมาก มันหักกบไม่แน่ใจนะเขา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 คงมีระบบระเบียบของเขาแหละแต่ว่าเขาหักแบบนี้ เขาหักไปเยอะอยู่นะแต่ทำไมเขา แต่ทำไมพอได้เงินคนแก่มันมันได้ไม่เยอะล่ะ ใช่ไหม
ทุกปีจ่ายทุกเดือนเขาจ่ายทุกเดือน
อ๋อความหมายก็คือเขา เขาหักของเราปีหนึ่งครั้งหนึ่งแต่ถ้าสามีกบเป็นคนแก่เขาก็ได้ทุกเดือนถูกไหมเออเออเออใช่ใช่อายุอายุครบกำหนดที่จะได้เงินเกษียณอย่างเงี้ย เขาก็จ่ายให้เรา เดือนละเป็นเดือนเป็นเดือนเนาะมันขึ้นอยู่กับรายได้ที่เราทำ แล้วก็โหถ้าเราได้พันหนึ่ง ปีหนึ่งเราก็ได้เป็นแสนก็ถือว่า แต่กบไม่แน่ใจนะเห็นข่าวมาบอกกบก็ ช่องพี่วันเนาะบอกว่า ความประมาณว่าพี่วันเขาก็จะมีข่าวให้เราฟังเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้เพราะว่ากบอ่านอ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่ง ไม่ได้แล้วก็มีข่าวส่วนมากเปิดข่าวก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะฟังไม่รู้เรื่องเพราะไปช่องพี่วันเนี่ยพี่วันเขาจะอัปเดตข่าวนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเงินนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับทุกอย่างเลยอ่ะเป็นช่องเป็นช่องที่ดีมากๆเลยพี่วันนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปอ่านเพราะว่าเราอ่านไม่ได้ฟังไม่รู้ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่บางครั้งศัพท์ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเข้าใจพอไปฟังกับพี่วันก็จะเข้าใจมีอัปเดตข่าวนู่นนี่นั่นเยอะเห็นได้ข่าวพี่บอกพี่วันบอกว่าประมาณคนที่อายุสามสิบอ่ะจะต้องกังวลเรื่องเงินภาษีเอ้ยไม่ใช่เงินเกษียณ โถคุณจะไม่ให้เขากังวลทำไมเนาะเราจ่ายเขาจะเขาทำงานเร็วเขาก็จ่ายภาษีเร็วอ่ะแล้วเราจะมาต้องมานั่งกังวลเรื่องเราจะไม่ได้เงินคนแก่แบบนี้มันก็ไม่ค่อยแฟร์นะอันนี้กบแค่พูดในความเห็นส่วนตัวของกบเองนะโอเคกบก็โอ้โหมาเล่ามากมากไม่มีอะไรทำไงทุกคนก็เลยแบบว่าคุยยาวเกิน ก็คือสรุปแล้วปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้ว เอ่อสองพันยี่สิบสองเราจ่ายค่าภาษีไป หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะคะพอปีนี้ เรานับไม่ได้เนาะเราเราพูดไม่ได้ เรามันต้องเป็นเป็น step ถอยหลังถอยหลัง แต่หนูคิดแบบนี้ก็แล้วกันนะทีรักเราจะได้ปีที่แล้วหนูจ่ายไปแสนแปดปีนี้หนูจ่ายไปเก้าหมื่นนะคะ ทุกคนก็คือสรุปแล้วก็ครึ่งต่อครึ่งไหมครึ่งหนึ่งเลยอะ่ะเออที่รักครึ่งหนึ่งเลยนะหนึ่งแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นกับเก้าหมื่นนะที่รักครึ่งหนึ่งเลยนะก็คือครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วนะคะทุกคน ก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับกบนะ ทุกครั้งที่จ่ายภาษีทีไรก็เจ็บปวดหัวใจนะ เพราะมันเป็นเงินก้อนเราต้องจ่ายเป็นเงินก้อนไปถูกไหม โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่มาอัปเดตกับกบนะโอ้ท้องกบก็ร้อง กบทำก๋วยเตี๋ยวไว้ ต้มก๋วยเตี๋ยวไว้ท้องกบร้อง แต่คิดว่ายังไม่กินอ่ะ สามีกบหิวแล้วด้วยกินเดินเดินไปกินไปกินอะไรก็ไม่รู้
จ่ายก็ได้ภาษีจ่ายแต่
ฮะ
ต้องจ่ายวันที่สิบแปดเดือนหน้าค่าจ่ายสายก็ต้องมีดอกไงแต่ให้จ่ายหมดปีนี้แหละ
อ่า อืม โอเคค่ะ ทุกคนกบก็มาเล่านะคะให้ทุกคนฟัง ไม่รู้ว่าได้ประโยชน์หรือเปล่า ก็ไม่รู้หวังว่าจะเป็นอย่างน้อยก็มีประโยชน์นิดนึงนะความรู้นิดนึงก็แล้วกันนะเพราะว่ากบไม่ค่อยไม่ได้ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรสักเท่าไหร่ก็มาเล่ามาเล่าสู่กันฟังก็แหละถือว่ามาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันเนาะโอเคกบไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ที่รัก นะขอบคุณเพื่อนๆหน่อย
ภาษีทำเหมือนกันจ่ายเหมือนกันกับปีที่แล้วปีนี้
โอเคมันยาวแล้วเนี่ยบ๊ายบาย
เออไป กับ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 
อ่าดีมากดีมากดีมาก
กับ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 
<laughs> บ๊ายบายค่ะ